สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ Y3 นะครับ เป็นอิรักสีม่วงนะ และทีมงานของเขานะครับ คุณ 555 เคอรี่นะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะครับ แล้วก็ทางนี้นะครับ คุณเบบี้อิรักสีเขียวนะ ส่วนทีมงานฝั่งบนนะครับ โจชบานะครับ อิรักสีส้มนะฮะ ชาเอมซ่านะครับผมอิรักสีแดงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ 555 ra2 เกมนะครับผม อิรักสีน้ำเงินนะฮะ <coughs> ในวันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Dorado Descent นะครับผม แต่ เป็นเวอร์ชัน33 นะฮะ เป็นเวอร์ชันผู้เล่น 6 คนนะ ดังที่จะเห็นได้ ในจอนะฮะ นั่นแหละ ใน minimap ก็ได้นะ 6 คน ซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่กันในทัวร์นาเมนต์ ของคุณ GTO Onizuka นะครับผม อันนี้เป็นคลิปแบบ จากมุมมองของผมนะฮะ ซึ่งในขณะที่ผมอัดอยู่นี้คุณ GTO Onizuka ก็ live stream อยู่นะครับ ก็คือถ่ายทอดสดลงช่อง GTO Live Stream นะฮะ ไปค้นหาได้นะครับใน YouTube GTO Live Stream นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณ GTO นะครับที่ให้โอกาส caster ตัวน้อยๆ อย่างผมเข้ามาสังเกตการณ์นะฮะ โอเค ฝั่งด้านบนคุณอะไรเนี่ย คุณโจชบานะครับ สีส้ม ลงเรดาร์แล้วนะครับ เรดาร์อยู่ด้านล่างหน้าผานะฮะ <coughs> จริงๆเป็นสิ่งก่อสร้างที่ค่อนข้างสำคัญนะฮะ ไม่ควรที่จะสร้างไกลสักเท่าไหร่นะ ไอ้พวกสิ่งก่อสร้างที่สร้างเพื่อเปิด tech เนี่ย เสียงหายนะ ขออภัย ไม่เสียงหายก็เสียงหลงนะฮะ ผมก็มันแก้ไม่หายสักทีนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ฝั่งสีเขียวนะครับ เปิดด้วยแมงมุมนะ ยังไงครับ โดดเข้ารถเก็บแร่ได้เรียบร้อยนะครับ จังหวะเมื่อกี้รถเก็บแร่หันป้อมปืนมายิงแต่ก็ไม่ทันนะครับ เกือบจะได้แล้วนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ นิดนึง ถ้าเจอกันเร็วอีกนิดนึงเนี่ย ผมว่าแมงมุมน่าจะไม่รอดนะ โอเค ลานซ่อมมาแล้วนะครับผม ฝั่งสีส้มนะ คุณโจชบาซ่อมได้ทันนะฮะ แต่ว่าลานซ่อมนี่คือซ่อมรถเก็บแร่นี่จริงๆไม่จำเป็นต้องซ่อมให้เต็มก็ได้นะครับผม มันเปลืองเงินทิ้งเฉยๆนะฮะ ก็คือแบบพอเอาแมงมุมออก แล้วก็สั่งไปเก็บแร่เหมือนเดิมก็ได้นะฮะ เพราะว่ารถเก็บแร่มันสามารถรีเจนเลือดได้เองอยู่แล้วนะ แต่นี้ก็เขาก็ปล่อยให้มันเขียวสักนิดนึงนะ เพื่อความปลอดภัย นี่ดูนะครับ ฝั่งสีแดง สีน้ำเงิน โอเค กองทัพก็ มีกองทัพกันแล้วนะฮะ ครบทุกฝั่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าฝั่งไหนจะเปิดก่อนนะฮะ และสำหรับแผนที่นี้นะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับคือจุดเกิดมันอยู่ไกลกันมากเลยนะถึงแม้ว่าจะอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้น การที่เพื่อนจะมา support ในขณะที่เราโดนบุกเนี่ยมันก็จะยากหน่อยนะ ไม่ใช่ยากสิมันก็จะนานหน่อยนะครับเพราะว่าจุดเกิดมันห่างไกลกันนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับสมมติว่าสีแดงโดนบุกแล้วสีน้ำเงินจะมาช่วยนี่ก็ต้องใช้เวลาเดินทางหน่อยนะปื๊บอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่เล่น map นี้เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าหวังพึ่งเพื่อนอย่างเดียวนะ ให้พึ่งตัวเองเยอะๆนะฮะ เพราะว่าเพื่อนก็ อย่างที่บอกนะครับกว่าจะเดินมาถึงกันนานนะแล้วสีเขียวอยู่ในกองทัพสีเขียวยังอยู่ในบ้านอยู่นะครับยังไม่ออกมานะ เนี่ยมาดูทางฝั่งน้ำเงินกับ ฟ้าบ้างนะครับผม <laughs> น้ำเงินกับฟ้าเมื่อกี้จะพูดว่าส้มนะขออภัย ใส่กันแล้วนะครับผมฟ้ากับน้ำเงินนะฮะ มีหมากับรถถังนะครับผมแต่ว่าสีน้ำเงินนี่มีการ สร้างทหารเกณฑ์มาด้วยนะฮะ โอเคแต่ว่ารถถังของสีน้ำเงินสีน้ำเงินกับสีฟ้ารถถังก็พอๆกันนะครับจำนวนเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้สีแดงมี Desolator มาแล้วนะฮะตัวหนึ่ง แล้วยังไงครับสีเขียวเขียวกับส้มก็ยังไม่ใส่กันนะครับสีเขียวนั่นกองทัพเขาดูค่อนข้างเล็กนะฮะ Desolator ปั๊มเรียบร้อยครับแผ่รังสีนะฮะใครเข้ามานี่โดน damage นะครับ แต่ Desolator นี่คือไม่ได้เอามาเคลียร์รถถัง เป็นหลักนะฮะคือเอามาปั๊มเพื่อที่จะเคลียร์หมานะครับผม เคลียร์พวก unit ประเภททหารราบนะฮะ ตอนนี้น้ำเงินเอ้าแล้วสีฟ้าอุ้ยกองทัพสีฟ้า สีฟ้าเริ่มร่อยหรอแล้วนะฮะต้องรีบปั๊มรถถังออกมานะครับเนี่ยไม่งั้นไม่ทันนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับสีฟ้าโอ้โหน้ำเงินระบุขึ้นมาอย่างนี้ได้รถเก็บแร่ไป1คันนะครับสีม่วงสร้าง Iron Curtain ในฐานสีเขียวนะฮะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ในขณะเดียวกันนะครับสีแดงก็บุกเข้าใส่ฐานสีม่วงแล้วนะครับแล้วสีม่วงสีม่วงสีม่วงย้ายฐานใหญ่ลงมาไว้ข้างล่างตรงนี้นะ เดี๋ยวยังไงครับสีม่วงกองทัพสีม่วงไปไหนหมดฮะกองทัพสีม่วงอยู่ไหนครับโอ้สีม่วงกองทัพสีม่วงอยู่ในฐานสีแดงนะครับโอ้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า base trade นะครับผมก็คือการแลกฐานกันนะฮะ อ้าวสีฟ้าไปแล้วนะฮะโอ้โหสีน้ำเงินบุกมารอบเดียวสีฟ้าต้านไว้ไม่อยู่นะครับ ระลอกเดียวคือจบเลยนะฮะ เรียบร้อยครับสีม่วงโดนแมงมุมเข้าทั้ง3คันเลยนะครับมายิงโรงทุยมายิงฐานใหญ่อยู่ยังไงครับปล่อยให้พังไปเลยนะไม่แคร์นะครับสีแดง พอสีแดงมาแคร์ตรงนี้อยู่นะครับผม กะจะใส่ฐานสีม่วงให้มันราบคาบนะฮะและในขณะเดียวกันส้มกับเขียวก็ปะทะกันแล้วครับแต่ว่าสีส้มนี่ น่าจะสู้ไม่ไหวนะฮะดูทรงแล้วโดนสีเขียวโอบล้อมทุกทิศทางนะครับวิ่งวนไปวนมานะครับผม เรียบร้อยครับคุณ Y3 ฝั่งสีม่วงไปแล้วนะฮะ เพราะว่าสีแดงเป็นคนจัดการเองนะครับผมแล้วก็มีสีน้ำเงินมาผสมโรงอีกนะครับผมโอ้โหสีเขียวนี่คือโดนหนักมากเลยแล้วสีเขียวกะจะบุกใส่สีน้ำเงินทุยบุกใส่สีส้มโดยที่ไม่กลับมาป้องกันฐานตัวเองเลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับผมลงรถไปแล้วนะครับได้3บังด้วยนะสีแดง damage ก็จะเยอะหน่อยนะฮะ สีเขียวผมว่าสีเขียวนี่น่าจะแบบ ปล่อยชิวๆแล้วนะครับ Defensive เทโรโรนจากฝั่งสีส้มมาแล้วนะฮะโดดเข้าไปเรียบร้อยครับผมสีเขียวแพ้แน่นอนฮะค่าคะแนนจากสายตาคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับผม โอ้ยแหลกแหลกแหลกฮัลโหลฮัลโหลมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับผม ยังไงใครแหลกครับเนี่ยใครแหลกฮะ ตอนนี้สีน้ำเงินยังไงครับสีน้ำเงิน มายิงโรงรถนะครับเรียบร้อย สีเขียวก็ยังพยายามที่จะปั๊มรถถังออกมาสู้อยู่นะฮะแล้วเขาก็ได้กดยอมแพ้ไปแล้วนะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณชัยเอมซ่าคุณ ra2 Game แล้วก็คุณโจชบานะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะ donate มาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ